พระคุณเจ้านะครับกราบสวัสดีท่านสุรชาติเทียนทองนะครับคุณต้อนะครับท่านคณะ กรรมการคณะทำงานซึ่งกำลังจัดตั้งชุมชนนะครับ คืออย่างนี้นะครับเมื่อกี้ทางเรื่องการทำงานเนี่ยท่านสุรชาติได้กราบเรียนแล้ว จริงๆแล้วผมกับท่านสุรชาติเนี่ยเดินทำงานมาด้วยกันตลอดไม่ต้องกังวลนะครับยังไงก็ยังเป็นทีมเดียวกัน ฝั่งฝั่งนี้หรือฝั่งนั้นก็ยังเป็นทีมท่านสุรชาติเทียนทอง ร่วมกับพวกเราทำงานรับใช้อย่างสม่ำเสมอนะครับมีอะไรรับใช้แจ้งได้เลยพี่เยี่ยมก็ติดต่อกันมาเป็นประจำนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ สสฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งกำลังรับสมัครเลือกตั้งการทำงานไม่มีความขัดแย้งนะครับแล้วก็ท่านสุรชาติเทียนทองก็ทำงานกับเราอยู่แล้วนะครับผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า เดี๋ยวขออนุญาตคุยเรื่องงานเรื่องการทำงานและเรื่องการทำ จัดตั้งชุมชนนิดหนึ่งเวลานี้เนี่ยชุมชนกำลังจัดตั้งอยู่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับที่จะเป็นที่ จัดกิจกรรมของชุมชนจะใช้ในการประชุม จะใช้ในการจัดกิจกรรมสิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้องมีน้ำมีไฟฟ้าซึ่งทางคณะทำงานของของของคณะจัดตั้งชุมชนเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ ก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่า มันมันเรื่องของโฉนด จะขออะไรก็แล้วแต่ เราต้องมีโฉนดแต่ตอนนี้ตรงนี้เนี่ย ไม่มี โฉนดนะคงมีนะครับแต่ไม่มีใครมอบอำนาจให้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องใช้หลักฐานอื่นในการประกอบการขอบ้านเลขที่นะครับในการขอไฟฟ้าขอประปานะครับและหลังจากนั้นจะทำ ที่ทำการชุมชนเสร็จและส่วนเรื่องของเอ่อจัดตั้งชุมชนเนี่ยจำนวนครัวเรือนได้แล้วนะครับจำนวนผู้ลงประชามติได้แล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือยังอยู่ในขั้นดำเนินการซึ่งด้วยว่าสำนักงานเขตหลักสี่กับกรุงเทพมหานครเนี่ย ด้วยว่าเพิ่งเปลี่ยนผู้ว่านะครับแล้วก็ได้เปลี่ยนผอ.เขตด้วยเปลี่ยนสกด้วย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือกำลังพิจารณางบประมาณ ปลายปีพิจารณางบประมาณของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อต้นปีเมื่อกุมภาพันธ์กำลังพิจารณาถึงงบประมาณ เพิ่มเติมกลางปี ทางนี้ก็เลยพลาดงบประมาณนะครับเนื่องด้วยยังไม่เป็นชุมชนที่จัดตั้งอย่างเป็นทางการแต่ผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ปีต่อไปนะครับ ตามโครงการของของของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราจะมีชุมชนละ สองแสน บาทนะครับซึ่งผลักดันโดยคณะ สกทั้งห้าสิบท่านนะครับงบประมาณตัวนี้ผ่านแล้วผู้ว่านำมาใช้แล้วปีนี้แต่ว่าผมเรียนอย่างนี้นะครับจะว่าโชคไม่ดีก็ไม่เป็นไรจะว่าโชคดีก็ไม่เป็นไรเพราะว่า สองแสน ตัวนี้เนี่ยยังใช้ระเบียบราชการ ยังใช้การขอตามระเบียบระบบข้าราชการ ซึ่งชุมชนที่จะได้เนี่ยลำบากมากนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ของเราปีหน้าเราจะกลับมาใช้นโยบายแบบที่ท่านสสเคยทำ เอส เอ็ม แอล แต่ตอนนั้นที่นี่ได้ไหมครับ เอส เอ็ม แอล ที่นี่ เอส เอ็ม แอล นะที่นี่ขนาดไม่ได้เป็นชุมชนที่จัดตั้งโดย ไม่ได้อยู่ในจดทะเบียนในกทมเนี่ยท่านสุรชาติยังทำได้ ปีหน้า ปีหน้าที่นี่ได้แน่นอนสองแสนพี่รีบทำกำแพงเลยนะครับทำกำแพงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ครั้งเดียวแบบ เอส เอ็ม แอล นะครับ จริงๆแล้ว เอส เอ็ม แอล เนี่ยท่านสุรชาติเป็นผู้ผลักดัน โดยแท้จริงนะครับ แต่ว่าเรามีโครงการจะทำต่อเนื่องพอดีรัฐบาลเราสิ้นสุดซะก่อน แต่เงินกองทุน สองแสน บาทเนี่ยได้ทุกปีนะครับก็ให้พวกเราเนี่ยหาโครงการเอาไว้เรื่อยๆนะครับ เก็บโครงการต่างๆ ที่ต้องการจะปรับปรุง ต้องการจะซ่อมแซม ต้องการจะจัดซื้อจัดหา นะครับ แบบ เอส เอ็ม แอล ที่ท่านสุรชาติทำให้ เก็บใส่ลิ้นชักไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยๆสักสามปี นะครับ ในคณะทำงานของเรานะครับ ก็ได้สามปีก็สามโครงการนะครับ ขอบคุณครับ มีเรื่องชี้แจงตามนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ